มาซื้อของขึ้นบ้านใหม่นะคะ ไปฝากหมึกแล้วก็ฝากพี่แสบ ของฝาก นี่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  สองอันเลย ฝากหลายคน ฝากสองบ้าน มางานขึ้นบ้านใหม่พี่แสบนะคะ ชัยเป็ดก็มา ชัยเป็ดถือมีพี่แสบมีป้า
ไปคนเดียวเลย ยังไม่ไปนะไปคนเดียว ไปคนเดียวเลย มามาลูกมา
ขึ้นบ้านใหม่พี่แสบ มีป้า นี่มารับน้องไทยนะคะ เดี๋ยวดู react ตอนเจอพ่อกับแม่ พ่อแม่จะแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเอ๋นะ
จริงๆกินในลูกสาวเลย
อะไร
จริงๆกินในลูกสาวเลย
แสดงว่าทำเรื่องใช่ไหม พ่อมันจำได้เลยว่ากางเกงในลูก แสดงว่าทำเรื่อง ฉี่แตกแน่เลยลูกกู ไอแตงไทยแน่นอนฉี่แตก <laughs> จำได้ ดูฉี่แตก จำได้กางเกงใน เห็นแล้วนางเห็นแม่ละ เห็นแม่แล้ว เดี๋ยวเด็กตื่น ยิ้ม ยิ้มใหญ่เลย ครูกำลังทำผมให้ สวัสดีค่ะครู ยิ้มกอดกอดสวัสดีค่ะน้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะคุณน้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
รองเท้า
แตงไทยฉี่แตกอะลูก
มันจะทำเด้งขึ้นเลย
จริงเหรอ แตงไทยดีใจไหมคะพ่อกับแม่มารับ ตามสัญญาที่บอกว่าพ่อกับแม่จะมารับพร้อมกันโอเคไหมคะ เพราะอะไรพ่อกับแม่ถึงมารับพร้อมกันเพราะว่าแม่ไปงานขึ้นบ้านใหม่ลุงแสบมาก็เลยมารับพร้อมกัน แล้วก็น้องโมหลับอยู่ก็เลยมาได้ แตงไทยดีใจไหมคะ ค่ะ ป่ะ อะ
แลน
แลนด์ไทยแลนด์ต้นตะขบใหญ่มาก ต้นตะขบเยอะมากเลย1 2 3ต้นเลยอ่ะอีหนูจะเอาอะไรเนี่ยคุณลุงเขามีฮอทดอก ปูอาดลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาพ่อนี่เขาเรียกว่าอะไร
อะไรลูก
ชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาบ่จ้ะ
ปลาแดงปลากรอบ
จ้ะ ปลาแดงปลากรอบอ่ะอีหนูเอาอะไร พ่อหยิบไม่เอาอันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้แค่นี้ส่วนของลูกเอาปูอัด ของพี่ต่อฮอทดอก
อันนี้เหรอ อันนี้เผ็ดนะ กินได้เหรอ
กินได้ไหม
ลองรส
เอาไปฝากพี่ต่อด้วย เยทวดกำลังทำต้มปลาเยทวดไม่เอาอะลูกชิ้นไหนแกไม่ชอบกิน
เนี่ยครับ
บรรยากาศดีมากนะตอนนี้ฝนกำลังจะตก <laughs> ดูเมฆ <laughs> ไม่ร้อนเลย
น้องไทย
ไม่ร้อนเลย
อะไรลูกตะขบ
ตะขบอุ้ยถ้าจะกินต้องกินที่ต้นเดี๋ยวให้พ่อหยิบให้พ่อมาหยิบให้ลูกหน่อยมันกินได้นะนี่ พ่อ นี่พ่อ หยิบให้ลูกหน่อยอันที่มันหล่นพื้นแล้วเอาทิ้งเธอบอกให้ลูกเอาทิ้ง
เอาทิ้งลูก
แตงไทยเอาทิ้ง เอาอันใหม่ ใช่พ่อหยิบให้ใหม่
ลองไหม
อ่ะ มันจะหวานหวาน
ลองกินดูกินได้
กินได้เลย
ชอบปะถ้าไม่ชอบก็ขาย
มันจะหวานหวาน
ชอบไหม
พ่อลองกินเป็นตัวอย่างให้ลูกดิเอาลูกดิ
ไม่เอาเราไม่ชอบกิน
ไม่พ่อเร็วหยิบมา
เราไม่ชอบกิน
เอามาเดี๋ยวแม่กินเอง หลอกครับโดนหลอกครับโดนหลอกครับ อย่าโกหกเร็วๆเอามาเดี๋ยวกินเอง
ไม่เอาเราไม่ชอบกินตะขบ มันกลืดยังไงไม่รู้
ไม่มือเธอสกปรกแล้วเธอกิน นี่
เยอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวมันมีเครื่องเล่นอ่ะ แตงไทยระวังหล่นนะลูก
เราพ่อแกว่งให้
คือนางเยี่ยวแตกเว้ยแล้วตอนนี้คือไม่ได้ใส่อะไรนะ
ใส่กางเกง
ใส่กางเกงอะไร
นี่อ่ะขึ้นนั่งดิลูก
อ๋อกางเกงน้องโมป่ะน่ะ พ่อนั่นมันกางเกงน้องโมนี่
อดีต
ทำไมเอามาให้น้องไทย
กางเกงไทย
อดีตกางเกงไอ้ไทย แต่ไอ้น้องโมให้ไอ้โมใส่แล้วไอ้ไทยก็เอามาใส่อีกเหรอเป็นไม่เป็นไรเป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นพี่น้องด้วยกันใส่ด้วยกันได้
ชอบไม่มี ให้แม่ไกวให้
ซนนะเนี่ยมาเล่นของพี่เขา พี่เขามายัง
ยังเลยเนี่ยฝนมืดมันนะ
ไทยขา โอ้โหนั่งเก้าอี้เด็กมีเก้าอี้เด็กด้วยน่ารักจังจะได้นั่งกินแบบพอดีเนาะ นี่แม่บีนั่งอยู่เก้าอี้ผู้ใหญ่ น้องไทยนั่งเก้าอี้เด็ก นี่ ฝนกำลังจะตกแล้ว เอาพ่อเป็ด ไปยืนรอเหรอยืนรอเลยเหรอ โอ้ คือหิวมากเลยขนาดนั้นเลย ไปนั่งบีบพี่เขา โอ้แตงไทยดูลมดิฝนจะตกแล้วอ่ะ ฝนจะตกแล้วลูก
ยกคนนี้เลยเหรอ
ลมเยอะขนาดนี้เลยค่ะลูก แม่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกของพ่อราดหน้าสั่งกลับไปให้พี่ต่อด้วยของแตงไทยบะหมี่ใช่ไหมลูก ไปกินให้เสร็จ
เอาอะไรให้ต่อดิ
แม่สั่งกับพ่อสั่งคือมารับเฮ้ยยังไม่ทำยกเธอไปหมดหิวอ่ะไม่มีพี่เก่าเอง
โอเคเนี่ย
ที่หัวไฟนะคะใครข้างหน้าเขาเป็นข่าวไม่ดี สั่งลูกค้าเขา มันกำลังจะตกแบบลมแบบสุดยอด